มาถ่ายมาดามถ่ายมาดาม
ฮัลโหลพี่จะฝากเอาปลาคำมาให้หน่อย
นี่เดี๋ยวเช็คงาน
ฮัลโหล เอาฮัลโหลพี่
ฟังเสียงก่อนนะคะ
สัญญาณหายไปแล้วนะ
ทุกคนนี่แบบอย่าให้เขารู้มากกลุ่มเดียวกันนะ เราจะได้ดูแบบว่าเราไม่ได้มาจลาจล เราเป็นแบบว่าแค่ศาลหลักเมืองคนมาเยอะอะไรประมาณนี้ โอเคค่ะมายังคะนี่คือเตรียม <laughs> แล้วนี่เมื่อกี้ก็คือออกไปในไลฟ์ด้วย <laughs> อุ๊ยทำไมไม่ขึ้นล่ะขึ้นเอามาแล้ว โอเคตอนนี้ไลฟ์แล้วนะคะ โอเคจะแชร์แล้วนะคะ ทำไม สัญญาณไม่ดีเหรอ นี่คือเตรียม แล้วก็คือดูแพงดูรวยมีทะเบียนรถด้วย
โอ้โหมาเพียบเลย
โอ้โห เอามาแล้วทำไมโอ้ยสวัสดีค่ะ
แล้ว
นี่คือแบบดูยิ่งใหญ่มากสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เจอแล้ว โอ
นี่ก็คือคุณแม่ของมาดามนะคะแม่นมนะคะ
้ แม่โนมาแล้ว
แม่นมนะคะแล้วก็อาจารย์ลิลนีนะคะกล้อง นี่ก็คือสื่อกันเลยทีเดียว วันนี้วันยิ่งใหญ่มากตื่นเต้นอะอยาก ทำไมมานี่เขาตามอาจารย์น้ำกันมา
ใช่ค่ะ เขาตามมาค่ะ
สวัสดีค่ะ มา
ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเอางี้นะหน้ามาดามอยู่ตรงไหนตามมาดามตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวความเหมือนกับตรงจะเยอะมากจริงอะเดี๋ยวก่อนนะคะอันนี้มาไหว้ศาลหลักเมืองหรือเปล่าคะ
ป้ายมาเปล่าป้าย 77จังหวัด
เขานึกว่ามาหาลิซ่า
เธอ
อ๋อ
ป้าย77จังหวัดออกมาไหม
ไหนเขาว่าใครมาหามาดามจอยบ้างยกมือขึ้น อะไร เป็นกับนะโอ้เป็นกับนะคะโอเคเดี๋ยวใครถือป้ายใครถือป้ายขยายฐานนะคะ
อ๋อนี่ไง
มา
สวยงาม
รับผิดชอบค่ะ คนละข้าง ตากล้องมาค่ะ
สวยไหมได้อยู่นะ
สวยสวย
เดี๋ยวค่ะ
สวย
ใครเป็นใครแบบถ่ายรูปสวยฝากมาตรงนี้เลยค่ะมาตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็คือไม่มีแสงย้อนแสงชัดๆเลย นะคะมาฝั่งนี้เลยค่ะมาฝั่งนี้เลยค่ะมาอยู่
นี่บอกแค่สวัสดีค่ะ
กับ
สวัสดีค่ะดีค่ะ
นี่ ใช่มาอยู่กับมวลชน
ดีค่ะ
โอเคกล้องไปที่มวลชนเลยค่ะ
บอกแค่วันเดียวเองนะเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงเองมากันขนาดนี้เลยเหรอถ้าบอกล่วงหน้า3
เห็น
วันนี่ศาลหลักเมืองคนแน่นแน่เลย
โอเค ตอนนี้ก็เป็น
โอ้โห
นักสื่อค่ะโอ๊ย ทุกคน
ดีค่ะ
ดอกไม้ไม่ balance เลยดอกไม้ต้องอยู่กันคนละฝั่งสิ ดอกไม้อยู่ balance นิดนึง
ดีใจค่ะได้เจอกันแล้วนะคะ
โอเค อุ้ยเยอะตื่นเต้นมาก
โอ้เดี๋ยวขอดูมุมนี้เป็นยังไงเนี่ย
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ
โอ้ อันนี้คือแบบยังไงอ่ะ
ถ่
เป็นคอนเสิร์ตเหรอ
ายคอนเสิร์ตก็คือ ตื่นเต้นเข้ากล้องก็
ไปแม่
เดี๋ยวขอเอาให้ป้ายไม่บังป้ายก็คือตอนนี้กล้องอยู่ที่มาดามใช่ไหมคะไม่เห็น
ได้
ต้องดูกล้องด้วย ตกลงมาทำอะไรกันคะเนี่ย
มาศาลหลักเมือง
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะมาดามก็พาเพื่อนๆในกลุ่มขยายฐานบารมี 77 จังหวัดนะคะมาทำพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองกรุงเทพนะคะความจริงแล้วเนี่ยพวกเราตั้งใจที่จะมาบวงสรวงตั้งแต่ เมื่อปีที่แล้วนะคะแต่ว่าคิวที่ศาลหลักเมืองคือแน่นมากแล้วก็เยอะมากเป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้คิวแบบภายในปีนึงอะไรเงี้ยเราก็เลยปีนี้ก็เลยตั้งจิตว่าขอเดี๋ยวนี้อยากจะมาบวงสรวงแล้วก็บอกเพื่อนๆในกลุ่มว่าคือที่พูดอย่างนี้รู้สึกอยากจะร้องไห้
เปิดตัวได้แล้วไม่ต้องเก็บตัวแล้ว
ก็คือแล้วเราก็แบบว่าคือวันแรกที่บอกอ่ะเพื่อนๆทุกคนก็ไปทุกจังหวัดทั้ง77จังหวัดอ่ะแบบเราก็ไม่คิดว่าแบบทุกคนจะไปให้หมดเลยอะไรเงี้ยแบบจอยรู้สึกว่าศาลหลักเมืองเป็นสถานที่ที่มีแบบผู้ดูแลจังหวัดใช่ไหมคะแล้วจอยก็บอกว่างั้นช่วยไปกราบแล้วก็ไปสวดมนต์ส่งบุญให้กับที่ศาลหลักเมืองด้วยนะอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนๆทุกคนก็ทุกคนอาสาภายใน7วัน77จังหวัดยกเว้นจังหวัดสงขลาค่ะจังหวัดเดียวที่ศาลหลักเมืองยังคงบูรณะอยู่ยังไม่สามารถที่จะเข้าไป สักการะได้นะคะแล้ววันนี้ก็คือวันสุดท้ายของการทำพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองที่จังหวัดกรุงเทพคือเป็นจุดสุดท้ายของพวกเราทุกคนนะคะแล้วก็วันนี้ก็ดีใจมากๆเพราะว่าตอนบอกก็บอกเพื่อนแค่แบบ2วันแล้วก็ลบทุกอย่างทิ้งแล้วก็คิดว่าแบบ ไม่คิดว่าทุกคนจะมา ในใจก็คิดบอกว่า ฉันจะไม่บอกพวกเธอถ้าพวกเธอจะต้องลืมอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์ลินนี่บอกเองเนี่ย
ใช่แต่สุดท้าย
ครึ่งวันเองนะบอกแค่ครึ่งวันเอง
ก็คือทุกคนก็มาแล้วก็อยากจะขอบคุณนะคะวันนี้อยากจะขอบคุณคนแรกก็คือ อาจารย์ลีลานีค่ะขออาจารย์ลีลานีหน่อยค่ะ โอเคค่ะในพบวันนี้นึงค่ะก็คืออาจารย์ลีลานีเป็นคนที่ดูแลประสานงานแล้วก็ทำอะไรบ้างคะในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมา
ค่ะค่ะ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยค่ะใช่ไหมอยู่ในกลุ่มหมดเลยใช่ไหมคะ
เล่า
ไม่
โน่นกล้องค่ะกล้อง
วันนี้ก็ไม่ได้นอนคุยกับ FC
พวกนี้แอดมินไม่ต้องคุยเยอะ พวกนี้เขาไม่รู้หลังๆเลยรู้กันหมดทำอะไรบ้างอ่ะเล่าให้คนไม่รู้ฟังค่ะ
อ๋อ ก็มันหลายหลายอย่างอ่ะทำเยอะมากเพราะว่ากว่าที่จะรวมคนได้วันนี้ค่ะเราก็มีการรวบรวมคนจัดระบบจับทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงต้องขอบคุณแอดมินทุกคนด้วยที่มาเป็นจิตอาสาแล้วก็ช่วยให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นนะคะเพราะว่าถ้าเราจะรวมคนได้ขนาดนี้แล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอะค่ะมันไม่ได้ทำได้แค่คนเดียวทุกอย่างมันต้องมีการคิดการวางแผนเริ่มต้นเนี่ยกว่าอาจารย์จะตั้งลำขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคิดโปรเจกต์มาดามคิดโปรเจกต์เราก็จะมาขยายผลใช่ไหมคะแล้วก็ตั้งต้นตั้งลำขึ้นมาว่าโอเค ในความคิดเราเนี่ยจะต้องมีแบบไหน1 2 3 4แล้วจะต้องเป็นยังไงอะค่ะก็เริ่มต้นจากมาดามอ่ะ จะต้องการมาบวงสรวงศาลหลักเมืองที่นี่นะคะที่กรุงเทพมหานครเพื่อที่เป็นหัวใจหลักนะคะของประเทศไทยในการขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทีนี้อาจารย์ลินนี่ก็อยากทำประคำสวดมนต์นะคะแจกกับทุกๆคนด้วยที่อยู่ในประเทศไทยนะคะก็เลยคิดว่า
มีตัวอย่างไหมคะมีตัวอย่างไหมคะ
อยู่ในรถพี่เป๊ปซี่ค่ะ รถจอดไกลไหมขอเอามาลังนึงเลยค่ะ
แอดมินต้องมีแอดมินต้องมีนี่แอดมินอ่ะรูปประคำ
ประคำสวดมนต์เนาะอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็หนังสือ
ก็คือ หนังสือด้วยนะคะก็คืออาจารย์ทำประคำสวดมนต์เนี่ยค่ะก็คือเริ่มต้นเนี่ยเราทำให้ถวายพระครูไทยนะคะไปแจกลูกศิษย์ที่ม่อนพญานาคที่จังหวัดพะเยาอะค่ะในวันสวดมนต์สิ้นปีแล้วก็วันหล่อพระวันที่18อาจารย์ทำถวายพระครู
ก็คือไม่ได้เอามา ขอบคุณค่ะ
1,000 เส้นนะคะ
นี่ค่ะ
ทีเนี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้กับ FC ของมาดามจอยด้วยทุกคนที่ติดตามมาค่ะคืออาจารย์ลินนี่กับมาดามเนี่ยเราเดินบุญมาหลายอย่างเดินบุญมาเยอะมากนะคะเป็นต้นบุญก็เยอะมากแบบเหมือนเป็นพี่น้องสองคนที่บุกบ่าฝ่าฟันกันตลอดเวลา คือเยอะมากแต่ว่าบุญที่อาจารย์คิดว่าเป็นบุญที่จะช่วยเปลี่ยนดวงชีวิตของทุกคนได้จริงๆอ่ะที่มากกว่าการทำทานอีกขั้นหนึ่งก็คือการปฏิบัติสวดมนต์ภาวนาก็เลยมีความคิดว่าอยากจะทำประคำสวดมนต์ให้กับทุกๆคนที่เป็น FC ของมาดามจอยนะคะเราก็ทำแจกเลยนะคะโดยที่แบบเจ้าภาพก็จะมีเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพกองบุญนะคะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะคะทุกๆคนเนี่ยได้รับนะคะจะร่วมบุญตามกำลังศรัทธาก็ได้โดยที่ผ่านมานะคะอาจารย์ก็ทำแจกตอนแรกคิดว่าจะทำก็เคยทำ1,000 เส้นแล้วนะคะใจเราเนี่ยเราก็อยากจะขยาย1,000 เส้นมันทำไปแล้วเราก็อยากจะขยายอีก step หนึ่งก็เป็นคนแบบนี้คิดอะไรก็พัฒนาแล้วต่อยอดตลอดพันผ่านไปแล้วเราก็ต้องก้าวเติบโตนะคะต้องไปที่หมื่นซึ่งหมื่นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบมันพูดง่ายง่ายจริงๆค่ะอยากจะทำหมื่นเส้นแสนเส้นล้านเส้นเนี่ยพูดกับมาดามเนี่ยตลอดไม่จะตลอดแต่พอเอาหมื่นเส้นจริงๆอ่ะโอ้โหตอนนี้ที่แจกไปก็ยังไม่ถึง 5,000 นะ ประมาณ 1,400 เนาะยังแจกไม่หมดเลยบางส่วนก็ยังต้องแพ็คด้วยนะคะแล้วก็มาแจกในวันนี้ด้วยก็มันเป็นอะไรที่บางอย่างเนี่ยถ้าเราจะเร่งมันก็ต้องใช้เวลานะคะเช่นเดียวกันชีวิตของทุกคนเหมือนกันถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะบางทีเราไปเร่งฟ้าเร่งดินน่ะมากเกินไปไม่ได้เพราะว่าบุญที่เราทำเนี่ยมันยังไม่ถึงพร้อมอาจารย์ก็เลยคิดว่าการที่อาจารย์ได้ทำสิ่งนี้แจกประคำให้ทุกคนแล้วก็สร้างกลุ่มสวดมนต์นะคะสร้างบารมีรวยล้นฟ้าล้นแผ่นดินเนี่ยทั้ง77จังหวัดน่ะมันก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้บุญกุศลที่ติดตัวเราเองโดยที่เราใช้กำลังของเราเนี่ยในการสวดมนต์ภาวนาสวดมนต์ทุกวันนะคะตอนนี้ก็มีผลลัพธ์แล้วนะคะเพียงแค่40กว่าวันเนี่ยคนที่มาสวดในกลุ่มนะคะล่าสุดแอดมินนะคะได้ข่าวดีนะคะ
ก็เราเก็บไว้เป็นความลับของกลุ่มเราเท่านั้นพอเพราะว่า
ได้ข่าวดีไปแล้ว ของกลุ่มเราโอเค อยากจะรู้ก็ต้องติดตาม
ในไลฟ์ ต้องติดตามในเพจนะคะใช่
เข้ามาที่เฟซอาจารย์นะคะ
เพราะว่าอะไรที่เป็นเรื่องของในกลุ่มขอให้เป็นในกลุ่มเราจะไม่ไลฟ์ถ่ายทอดสดนะคะ
มีความห่วงนิดนึง
ใช่มีความห่วงนิดนึงเมื่อวานนี้ก็
ก็มีข่าวดีเยอะมากอ่ะรู้สึกดีใจมากว่าเราพาคนมาถูกทาง
เพราะว่าจริง คืออย่างเมื่อวาน
แค่สวดมนต์ชีวิตก็เปลี่ยนได้แล้วจริงๆถ้าตั้งใจ
เข้าได้แล้วใช่ไหมคะ ยังไม่เข้าไม่ได้
นะคะ ให้ตั้งใจจริงๆค่ะทุกอย่างเปลี่ยนได้นะคะก็คิดว่าอันนี้คือบารมีที่แบบดีที่สุดแล้วก็เลยจะทำก็จะทำต่อไปนะคะ แล้วก็ตั้งใจจะทำนะคะก็คืออยากจะทำจังหวัดละ111คนต่อจังหวัดทั้ง77จังหวัดนะคะตอนนี้มารับเนี่ยบางจังหวัดก็ยังน้อยอยู่น้อยมาก1คน2 คนนะ
ทางเข้าแล้วอ่ะ ถอยอ่ะมา
ฝากนะคะถ้าจังหวัดไหนที่แบบว่าไกลๆถ้ายังไม่ได้ก็ติดต่ออาจารย์มาได้นะคะ
ต่อวัน ย้าย ในขบวน
เดี๋ยวเราย้ายขบวนกันนิดนึง
เราใหญ่มากมากนี่
ใหญ่มาก
อ่ะถ่ายให้หมดเลยค่ะอ่ะที่รัก คนสวยเดินอ้อมเดินอ้อมเลยค่ะเดินเก็บบรรยากาศให้มาดามหน่อยอ่ะเดินเก็บให้หมดเลยอ้อมไปด้านหลังด้วยนะคะทั่วถึง FC จะได้เห็นกันว่า
เราต้องมีโดรนแล้วนะคะแบบนี้ มาดามต้องซื้อโดรนแล้วนะคะแต่ใครจะเป็นคนดูให้ <laughs> โอ้
เพื่อนๆทุกคนมีคนมาทำพิธีให้แล้วนะคะคือจริงๆมันก็เป็นเรื่องพลังงานมวลรวมแหละนี่ก็คือณจุดนี้เป็นเดี่ยวไมโครโฟนแล้วนะคะ
เยอะมากอ่ะ
ทีนี้อยู่ๆก็มีเวทีเฉย เอ้าตายแล้วนะจุดนี้ก็คือ วันนี้ที่จอยตั้งใจจะมาก็คืออยากจะบอกกับทุกคนว่าเมื่อวานซ้อมมาแล้วแล้วก็เขียนใส่กระดาษมาด้วยว่าจะมาพูดอะไรกับที่ศาลหลักเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดามหลอกทุกคนมาเพราะว่ามาดามจะขอ เอาบุญทุกคนทั้งหมดที่มาในวันนี้ ถวายศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
สาธ
แล้วก็จะถวายศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัดทั้ง7นี่รู้สึกถึงพลังบุญที่เต็มเปี่ยมมากจอยจะบอกทุกคนว่าหลายๆคนไม่รู้ว่าทำไมตัวเองยากจนทำไมตัวเองเป็นหนี้ทำไมตัวเองมีปัญหาเพราะจริงๆหลายๆคนมีบุญมีบารมีมากนะคะแล้วก็มีเงินมีทรัพย์อยู่มากแต่ว่าเบิกบุญกันไม่เป็นเบิกทรัพย์กันไม่ได้เพราะว่าเราปฏิบัติเราสวดมนต์เรานั่งสมาธิแต่เราไม่เคยที่จะนำบุญที่เรามีน่ะมาเบิกทรัพย์
ุ
ทีนี้วันนี้พวกเราทุกคนมีบุญใช่ไหมคะ เราสะสมบุญมา40กว่าวันใช่ไหมคะ เราถวายท่านแล้วแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีขอให้ตัวเองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน คิดที่จะทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรู้ไหมว่าแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินแห่งบุญบารมี ดังนั้นคนที่จะอยู่ที่นี่ได้ต้องทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาถ้าพวกคุณสร้างบารมีแต่พวกคุณไม่ขอท่านก็ช่วยไม่ได้ท่านก็เอื้อมมือเข้ามาให้พวกคุณไม่ได้แต่วันนี้ถ้าพวกคุณเดือดร้อนคุณต้องการคุณบอกเลยว่าบุญที่หนูมีทั้งหมดวันนี้ลูกขอแลกกับทรัพย์ทางโลกด้วยเถิดเจ้าค่ะเข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จอยถือว่าจอยบอกกับทุกคนแล้วนะความลับดังนั้นน่ะสะสมบุญบารมีเก็บให้มากที่สุดถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเบิกแต่ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วคุณต้องการความช่วยเหลือจากแผ่นดินต้องการความช่วยเหลือจากชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คุณบอกได้เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือพวกคุณทุกคนเพราะว่าพวกคุณเอาบุญมาให้ท่านแล้วและคุณก็ตั้งใจว่าคุณจะสร้างความดีและจอยขอนะถ้าทำแล้วอ่ะ ขอให้ตั้งจิตได้ทรัพย์มาเพื่อขยายฐานบารมี เพราะว่าการขยายฐานบารมีอ่ะจะทำให้ได้บริวารจะทำให้หน้าที่การงานของตัวเองอ่ะเจริญก้าวหน้าเพราะว่าเราต้องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเราต้องการทำให้ประเทศชาติรุ่งเรืองดังนั้นเขาจะให้ทรัพย์คนดี ให้ทรัพย์กับคนที่รักแผ่นดินแน่นอนเพราะว่าจอยเป็นคนหนึ่งซึ่ง ทุกคนถ้าเป็น FC จะรู้ว่าจอยมีคนจำนวนมากอยู่กับจอยแล้วได้เงินมากจากสิ่งที่จอยเป็นและสิ่งที่จอยสอนทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ เรามาแล้วเราเอาบุญถวายท่านให้หมดนะคะ วันนี้ก็คือเป็นสปีดอาจารย์น้ำมีอะไรฝากไว้ไหมคะ
ก็ขอบคุณแทนมาดามค่ะ ปลื้ม น้ำตาปริ่ม <laughs> รู้สึกขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มีใจเดียวกันนะคะ ใจเดียวกันที่มาจุดหนึ่งคือจุดของมาดามจอยนะคะ แล้วร่วมมือกันในเรื่องของการสวดมนต์อาจารย์น้ำดูดวงนะคะ ดูดวงให้แล้วรู้สึก ภูมิใจค่ะ บอกอะไร FC มาดามนี่เชื่อหมดเลยนะคะ เป็นการดูดวงที่ง่ายมากไม่เหนื่อยเลย <laughs> บอกว่าไปสวดมนต์กันนะคะ ทุกคนสวดแล้วก็รายงานให้ด้วยค่ะ แล้วก็ได้รับข่าวดีทุกวันนะคะ ได้รับข่าวดีทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเงินล้านเงินแสน ทุกคนนี่บอกจนเราแบบโอ้โหปลื้มมากเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆ แล้วก็ ยิ่งวันที่เรา ไปสวดมนต์แล้วก็ให้กับศาลหลักเมืองเนาะพูดแล้วขนลุกตามเลย แบบ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ว่าทุกคนจะยินดีแล้วก็พร้อมใจกันนะคะ ก็บุญบารมีนะคะของทุกคนเต็มเปี่ยมอิ่มเต็มวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จยั่งยืนนะคะ มั่งคั่งมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ
สาธุ
ค่ะ
น้อมรับน้อมรับเต็ม
แต่จริงๆนะก็วันนี้ก็แบบว่า ไม่รู้ว่าเขาจะให้ไหมก็อยากจะมาสวดพระคาถา มหาจักรพรรดิที่นี่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่า <laughs> เพราะว่าที่นี่เขามีกฎระเบียบค่อนข้างเข้มงวดเราก็เลยแบบเกรงใจว่าเดี๋ยวเราคนเยอะไหมเราเข้าไปสวดมนต์จะรบกวนคนอื่นไหมเพราะเยอะจริงๆ
เยอะเยอะมากค่ะ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เพราะว่าบอกแค่แป๊บเดียวด้วย
บอกสองมา
ถ้าบอกล่วงหน้านะ
80พี่น้ำเนาะ
แล้วนี่คือบอกแล้วก็บอกแล้วก็ซ่อนแล้วก็ลบ
เข้ามาแบบโอ้โห
แล้วก็ลบแล้ว
ลบแล้วแล้วก็สร้างแบบไปไว้ด้วยนะบอกรู้สึกจะชวนเมื่อตอนกลางวันใช่ไหมคะกลางวันเมื่อวานอ่ะประมาณเที่ยง
รู้ยังว่าทำไมนัด 6 โมงเช้า
มากันขนาดนี้เลยนะ
เพราะว่าพวกเธอมาสายเราก็เลยนัด6 โมงเช้า ให้มายืนรอกันอย่างนี้แหละก็เดี๋ยวอีกประมาณ อีก5 นาทีละอีก5 นาทีเราก็จะเข้าไปสร้างประวัติศาสตร์ขยายฐานบารมี77จังหวัดพวกคุณทุกคนคือตัวแทนของประเทศไทยพวกคุณทุกคนคือตัวแทนของชาติทั้ง77จังหวัด เลือกมาดามด้วยนะคะทุกคน คนเหมือนนะ
เหมือนคังคูใบเลยนะคะเนี่ย ใส่ชุดขาวเนี่ยนะ
พวกเราจะรวยใช่ไหมทุกคนใช่
รวย
ไอ้พูดใหม่รวยพวกเราจะรวยใช่ไหมทุกคน
รวย โอ้โหเต็มเต็มระดับ เต็มเต็มพี่น้ำเลย
เพราะว่าใครถูกหวยมั่งยกมือขึ้น
ไหนขอโชว์ตัวหน่อยโอ้
เห็นไหม
ยินดีด้วยนะคะ
แต่จริงๆไม่เน้นให้ไม่อยากได้ FC เล่นหวยก็ยังจะไปแอบเล่นกันอีก
ก็ชอบกันอ่ะเนาะ
ได้
เราชอบกันอ่ะนะ
เพราะว่า
ห้ามยากห้ามยาก
ตั้งใจในใจอ่ะคือตั้งจิตว่าอยากสร้างอภิมหาเศรษฐีหัวใจพระโพธิสัตว์ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องพามาที่นี่ศาลหลักเมืองให้มาทำงานหากินกันเข้าใจไหม
อย่าไป
ให้ตั้งตัว
อ่ะ
ทำงานสร้างธุรกิจสร้างอาชีพแล้วก็แบบโด่งดังระดับประเทศเพราะว่าที่เนี่ยเป็นที่เดียวที่ทำจะพูดว่า ถ้าทุกคนรู้ว่าศาลหลักเมืองอ่ะเป็นจุดที่เชื่อมดวงกับดวงโลกเพราะฉะนั้นเวลาคนมาขอที่ศาลหลักเมืองก็จะดังระดับประเทศแล้วก็ดังระดับโลกมาดามก็เลยเลือกที่นี่เป็นที่ที่มาบวงสรวงพิธีเพราะฉะนั้นใครที่มาวันนี้ ต้องรวยทุกคนนะ ต้องเป็นเจ้าของกิจการนะ และต้องขยายฐานบารมีนะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าจอยอ่ะจอยเคยหมกมุ่นเรื่องเงินมากแล้วจอยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจอยถึงได้แบบ
อ่า
ไม่สู้คนอื่นไม่ได้จนจอยมาเรียนรู้กับพระครูไทยอะค่ะแล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อมันเป็นเพราะว่าเรายังขาดเรื่องบารมีดังนั้นจอยก็เลยมุ่งใหม่เลยว่าเงินที่ข้าพเจ้ามีในตอนนี้ขอนำมาสร้างบารมีขอนำมาขยายฐานบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะประตูเปิดแล้วนะคะ
เอ๊ะ
ประตูเปิดแล้วเราเดินขบวนเข้าไปเลยใช่ไหมตากล้องต้องเดินถอยหลังดีเราอ่ะ
โอ้ นี่ค่ะ เดี๋ยว อืม
ไป ถือรับผิดชอบป้ายกันด้วย
โอ้โหเยอะมาก
สวัสดีค่ะ
เนาะเยอะมากเลย
เลยค่ะ โอ้โห
อันนี้นี่เรา
มาแฟนมาส่งค่ะแล้วก็มากับลูกศิษย์
ต้องไปถือเราต้องไปอยู่นำขบวนสิเราเป็นตากล้อง เราต้องนำคนอื่นเขาใช่
ไม่ค่ะนอนรอ นอนรอ
ดีมาก
นอนรอ
เหมือนขบวนจริงๆเราต้องเข้ากล้อง
พี่เป๊ปซี่เอาลังนี้ต้องไปเอาอีกลังหนึ่งนะอันนี้มีแค่50 อันอันนี้ลังให้คุณจอยเอ้ยให้คุณให้คุณจอย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่กันพิมพ์
มันจะมีลังที่ไม่ค่อยสวยอะลังนั้นอะใส่ไป 111 อันเอ้ย
เดี๋ยววันนี้ถ่ายรูปกับทุกคนค่ะ
อ๋อ เอาลังที่แบบว่ามันไม่ค่อยสวยอะอันนี้
ได้
อันนี้ผิด
ไปที่นี่เลยค่ะไปที่โต๊ะพิธีเลยค่ะ
ลืมบอกไปอะไปไวก่อนไงก็เลยพี่ไปแล้ว เดี๋ยววางไว้ข้างในค่ะ ประมาณ80อันนี้มี50ใช่ป่ะพี่ก็เอามาเพิ่มอีก ก็จะมา30 40นะก็พอดีอะอีกเอาอีกลังนึงก็ได้
โอเคเดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่แล้วกันค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ก็ ป้ายอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วกันค่ะโอเค
ไว้ข้างในดีไหมคะ
เดี๋ยวกระเป๋าเราจะฝากกระเป๋าใครได้มั่งเนี่ยเราจะไปแจกใครได้มั่ง
เตรียมมาเองเหรอคะอันนี้เตรียมมาเองใช่ไหม
อ่ะฝากหน่อยได้ไหมคะ อะไรคะ
อ๋อของเราฝั่งนู้นอันนี้เป็นแบบว่าไม่ใช่มังสวิรัติค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
ของเราอยู่ฝั่งนู้นใช่อันนี้
แต่งหน้าไงคะ เราต้องแต่งหน้าโอเคต้อง
อ๋อ เป็นใบสีเก้าชั้น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่ะเขาเดินตามกันฝากกระเป๋าหนังไม่หนังได้ใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะพี่คุณโอเอ้ยเวลามายังไงคะเนี่ย โอ้เรามาคนเดียวเหรอคะ
อ้าว
โอ้สุดยอดเลยอะแล้วมาเดินทางมาไงคะ
นั่งเครื่องมาค่ะ
นั่งเครื่องมา โอ้แล้วขากลับอะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่งเครื่องกลับโอ้โหสุดยอดเลยอะค่ะแล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะ พี่ชาติใช่ไหมคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเหยียบไปนิดนึงนะคะ
รีบกลับไหมคะ ไม่รีบเนาะไม่รีบเนาะเออ
เพราะว่าจะต้องไปไหว้หลายที่
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อไปไหว้ที่ไหนคะมี plan แล้ว
อุ้ยเราได้ส่วน VIP มากเลยนะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
อยากกอด
เดี๋ยว ค่ะ
ได้ค่ะ
เอาวางข้างได้นี้เลยค่ะวางได้เลยค่ะ
ได้ค่ะได้
เราหาจุดเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เดี๋ยวเราทำพิธีก่อนนะคะเดี๋ยวเราทำพิธีก่อน
เนาะหาจุดเลยค่ะ เอ๊ะมาดามเขามีจานเปล่าสองอันนี้คือเขาเตรียมไว้ให้ระวังขนมปะ
ใครทำขนมอะคะใครเอาขนมมา
เนี่ยพี่ใครเอาขนมมาไหมคะ
ทางเจ้าเนี่ย
ว
จะ ถ้าจะขอ
างให้สวยๆอะค่ะให้เวลาโชว์แล้วสวยๆอะวางได้เลย
วางของเพิ่มได้ไหมคะ
เอาตรงนี้ใช่ไหม วางได้เลยค่ะ วางตรงนี้ไหม
สวัสดีค่ะ ฝากตากล้องดูแลตากล้องพยายามดูใช้ inner เลยข้าพเจ้าขอให้เทพเจ้าตากล้องอยู่ใน หนอฮะ
น้ำปูได้ไหมคะ
เอาอะไรมาไหม
มีประคำแต่ว่าอยู่ในรถหมดเลย
เดี๋ยวเราลองเอาวางเดี๋ยว
อันนี้ค่ะอันนี้
คะ
ใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหมคะ
อัน ไม่ใช่ค่ะอันไหน
ไปทางเจ้าหน้าที่ก่อนก็ได้ค่ะตรงนู้นแล้วเขาจัดกันอยู่นี่นะ
อันนี้ มีค่ะมีอ่ะแล้วอันนี้ของใครไม่รู้ค่ะ นะ
อ๋อแฟนคลับอาจารย์มา
เดี๋ยวที่ไทยก็จะถวายมาลัยสองพวง
เอาไว้ข้างหลังไหมพี่ เอาไว้นิดๆไม่ก็ได้ไม่เป็นไรนะซ่อนไว้
ตากล้องไปอยู่ตรงนั้นเลยค่ะเอามุมกว้างเลย
ซ่อนไว้ก่อนได้ไม่เป็นไรค่ะ
ถึงประตูเลยนะครับ งั้นยังไม่ต้องแปลมาเอามาเลยว่ะ
นะ
งั้นยังไม่ต้อง
พี่จอดรถไกลปะ
เดี๋ยวตา
ใช่
ไกลเลยใช่ไหม
กล้อง <laughs> เดี๋ยวเธอไปก่อนนะคะเดี๋ยวขอจัดโต๊ะนิดนึงนะคะ
ก็ อันนี้ประคำของใครคะ
ของใครมาเมื่อกี้
ตะกี้ให้ใครให้ยืมถือคะ อ๋อของพี่ใช่ไหม
ดอกไม้เขาวางรวงเลย
ใช่ใช่วางเลยค่ะ เอาให้สวยคิดว่าสวยจัด
ใครเอาขนมมาวางได้นะคะ
ใจสวยวางจัด
คล้องคอให้หนูหน่อย
โอ้
ฉันบอกพวกเธอแล้วใช่ไหมว่าจะเอาอะไรมาให้บอกแจ้งล่วงหน้า
ยทำให้ อ่า รวยรวยเฮงๆนะคะโชคดีโชคดี
ไม่เป็นไรทุกคนแสดงว่าไปบนอะไรไว้
อันนี้เป็นวิดีโอ
แล้วก็มาโอ๊ยเอา
กระเป๋า
นี่พี่เป๊ปซี่นี่รู้เลยนะคะเนี่ย
อ่ะ
กระเป๋าประดาให้ผมถือให้ไหมล่ะ
ในใครถือกระเป๋ามาดามคะเมื่อกี้
เก่ง ทำมันนี้ก็ได้
ให้พยาครูถือนะคะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรนี่นะ
<laughs> อาจารย์ลินนี่ดุไหมคะ
ใจดีมากเลย
<laughs> ดุไหม เวลาทำงานก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ฝากพี่นิดดูกล้องได้นะคะ
อ๋ออันนี้
นี่ถ้าเมื่อยนะอะไรอย่างงี้
ไม่เป็น
เรามีเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ ต้องเสร็จภายใน6:30นะ
แล้วเราแต่ทำพี่พาเป็นคนนำใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ เราต้องทำอะไรมั่งคะ
ค่ะ
เป็นบริษัทหรือเปล่า
ค่ะ
อ๋อเป็นกลุ่มแฟนคลับ
ปลาคำเหรอคะ
กลุ่มนะครับ
นี่ค่ะเดี๋ยวเอามาให้ด้วยค่ะ
ชื่อกลุ่มอะไร
ชื่อป้ายอยู่ไหนคะ
แล้ว
เดี๋ยวเอามาให้ทุก
ป้
ก็
คนเลยค่ะ
ายอยู่ไหนคะ
นี่ค่ะ
ป้ายโชว์ให้อาจารย์ดูหน่อยค่ะ
ชื่อกลุ่มอะไร เขียน
นี่ดาวเดี๋ยวเราก็ถ่ายกันเอง
ได้ค่ะ
ชื่อกลุ่มอะไรแล้วก็ชื่อประธานตัวแทน
ได้ อ๋อเอามา
ค่ะ
ได้ค่ะ
ครับ
มา
แล้วให้ตัวแทนทั้งหมด
อันนี้จะเอาไว้ที่พิธีใช่ไหมคะ
มากันเยอะนี่ใช้แค่9 คน
วางเลยค่ะเอาวาง
ค่ะ
ในการที่จะจุดธูปเทียนตรงนี้นะครับ
ไงก็ได้ค่ะให้สวยงามวางได้เลยค่ะ
ก็จะมี
น้องคณะเดี๋ยวปัดไปข้างหลังแล้วตรงนี้เว้นให้คนเดินเข้ามา
จังหวัด นิชาภา อ่านออกใช่ไหมคะสริโชติ ธีระสริโชติสริ
ขยายฐานบารมี77
เอ๋
77 จังหวัด
จังหวัด
แล้วก็
อ๋อ
9 คนนะคะต้องเขียนชื่อไหม
ได้ค่ะเข้าไปวางได้เลยค่ะ
เอาพี่ใช่ไหม
เอาแกะออกดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่เป็นประธาน
ค่ะไปวางไว้เลยค่ะ
นะครับ แล้วก็ส่วนคณะเนี่ยผมก็บอกตลอดจนคณะ
วางตรงน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ
โอเค คณะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อะไรนะห้ามไลฟ์สดห้ามไลฟ์สดใช่ไหมอ่ะโอเคไม่เป็นไรงั้นเราก็เดี๋ยวตอนพิธีเริ่มเราค่อยปิดไลฟ์แล้วกันเนาะตอนนี้ให้ดูบรรยากาศไปก่อน ได้ไหม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าพอตอน ทำพิธีก็ไปที่พราหมณ์เลยนะคะ
ตอนนั้นพิธีเราก็หยุด
คนไหนที่จุดเทียนหรือคนไหนทำพิธีก็ นี่เลย ก็ซูมคนที่เข้าซีนโอเค อะไรนะคะ
จะเอาธูปวางใช่ไหมคะเอาเข้าไปวางได้เลยค่ะ
อ๋อเอางั้นโอเคปิดงั้นปิดเลยค่ะโอเคงั้นก็จบ โอเคนะคะเดี๋ยวก็ขออนุญาตตั้งสมาธิแล้วก็ทำพิธีก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่หลังจากเสร็จพิธีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
โอเคปิด